ไทยทึ่ง
สติปัญญา คิดดี พูดดี จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ ทำดี ปฏิบัติดี ชีวิตมีสุข ได้ยินได้เห็นข้อความแบบนี้ไม่ใช่ข้อความที่ติดอยู่บนรถ10ล้อที่ไหนนะคะ แต่ว่าเป็นแท็กซี่คันนี้ค่ะ ที่มีข้อความธรรมะสอนใจ ไม่ว่าจะจอดจะวิ่งไปไหน ใครเห็นเป็นต้องสะดุดตา
มัน แปลกอะหนูว่า
ก็ถ้ากลางคืนก็น่าจะอุ่นใจขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คงไม่จี้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะคำสอนก็ติดรอบคันรถเลยอย่างเงี้ย
น่าจะดีอะ
แต่ยังไม่หมด นั่นแค่นอกรถยังน้อยไปค่ะ ต้องเปิดประตูเข้าไปดูข้างในรถ โอ้โห ดูสิคะ มีแต่ใบปิดที่มากมายด้วยธรรมะคำสอนของหลวงพ่อต่างๆ เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าพี่เจ้าของรถเป็นมัคคนายกที่มารับจ็อบหรือเปล่าคะเนี่ย เอาอย่างนี้ค่ะ เราไปถามเจ้าของรถเจ้าของไอเดีย นั่นก็คือพี่สุวรรณฉัตรกันดีกว่า คิดอย่างไรจึงเอาพระธรรมคำสอนมาติดอยู่ในแท็กซี่เต็มไปหมดคะ
ก็ตั้งแต่ซื้อรถมาเลยครับซื้อรถมานี่ก็แปะเลยฮะแปะเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าสมัยรถเช่าเราไม่สามารถแปะได้ว่าเจ้าของรถเขาไม่ให้แปะพอรถเราเองเราแปะได้ทั้งในรถทั้งนอกรถแปะได้หมดเลยครับเช่นว่าถ้าเป็นในรถนี่ยามที่รถติดมากๆเนี่ยคติธรรมคำคมของท่านพุทธทาสเอ่ยเรื่องของหลวงพ่อจรัญเอ่ยเราแปะไว้ในรถยามที่รถติดขัดมากๆเนี่ย ทางผู้โดยสารเองเขาก็ได้เขาเรียกว่าแหงนหน้าขึ้นไปเขาก็อ่านมันก็เพลินแล้วก็ไม่เกิดความเครียดอะไรก็รู้สึกสบายใจ เหมือนนอกรถอย่างนี้มันก็เนื่องจากว่าเช่นเชิญครับไปทุกที่ ผู้โดยสารนี่เห็นปุ๊บนี่คือไม่ต้องถามขึ้นได้เลยฮะก็กวักมือขึ้นอย่างเดียวส่วนพระภิกษุสงฆ์นิมนต์นั่งฟรีและสามเณรแม่ชีนี้มันก็ได้สองแง่หนึ่งพระเห็นปุ๊บเรานิมนต์ท่านขึ้นท่านก็เต็มใจขึ้นสองคือว่าผู้โดยสารที่จะขึ้นรถเราเขารู้ว่ารถเราปลอดภัยแน่นอนเนื่องจากว่า เห็นคำเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยต้องเป็นคนที่มีธรรมะในหัวใจอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกปลอดภัย
น่าสนใจจริงๆเลยนะคะ กับแนวความคิดของพี่สุวรรณฉัตรกับการนำคำสอนธรรมะมาไว้บนรถแบบนี้ ส่วนเรื่องการรับพระสงฆ์สามเณรและแม่ชีให้ขึ้นรถฟรีเนี่ย ไม่กลัวเสียรายได้เหรอคะพี่
อ๋อ <laughs> ก็มีบ้างนะขนาดพระเองก็ยังเป็นห่วงนะ <laughs> การรับพระฟรีนี่เป็นการส่งเสริมศาสนาหรือว่าช่วยพระสงฆ์พระเณรแม่ชีได้เดินทางได้สะดวกสมณะผู้สืบเชื้อสายพระศาสดา เราเป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเข้าวัดแล้วได้ใกล้ชิดผู้ทรงศีลเราไม่ต้องเข้าวัดเราก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมสดๆในรถเราขับไปส่งท่านก็ได้ฟังไปเรื่อยๆก็ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้
ความน่าทึ่งของพี่สุวรรณฉัตรยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชม หากใครได้มาลองใช้บริการแท็กซี่ของพี่เขาแล้วล่ะก็ สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับฟังก็คือคำกลอนธรรมะที่พี่เขาจะนำมาพูดให้ได้ฟังตลอดการเดินทาง คงต้องไปถามพี่สุวรรณฉัตรแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไปเพื่ออะไร
มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องว่ามันเหมือนกับว่า เวลาลูกค้าขึ้นมาหงุดหงิดอะไรนี่เขามาเจอบทธรรมะเหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เขาใจเย็นลงได้เหมือนบทของท่านพุทธทาสบทหนึ่งที่ว่า อย่าบินบ้ามัวแต่อ้างช่างหัวมัน ถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์หนา ต้องเอื้อเฟื้อปฏิบัติเต็มอัตตา โดยถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย การช่วยเพื่อนเหมือนช่วยตัวเราเอง เมื่อจิตเพ่งเล็งช่วยทวยสหาย ย่อมลดความเห็นแก่ตัวลงมากมาย ทุกๆลายอย่าเคว้งคว้างช่างหัวมัน
จะว่าไปแล้วผู้โดยสารขึ้นรถคันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยล่ะค่ะ แถมรับรองด้วยว่าไปส่งทุกที่ไม่มีเลือกผู้โดยสาร ไม่มีบ่นว่าไกล หรือจะมาอ้างว่าเดี๋ยวไปส่งรถไม่ทัน เรียกว่าผู้โดยสารจะไปไหนขอให้บอกค่ะ ไปได้หมดไม่มีเกี่ยง จะเรียกไปอินเดียนั่งสมาธิก็ได้นะคะ พูดเล่นค่ะพูดเล่น ว่าแต่ตอนนี้เราไปตามดูการทำงานของคุณพี่สุวรรณฉัตรกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงเวลามีผู้โดยสารขึ้นมาที่รถ
โอ้ยเรียกแท็กซี่ก็ไม่ไปเลยเนี่ย
อ๋อครับผมก็คือ
ทำไมแท็กซี่ไม่ไปเลย
ครับผมมันก็แท็กซี่เราส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ผ่านการอบรมมาเนื่องจากว่าไม่ค่อยจะเขาเรียกว่ารักษา เขาเรียกอะไรนะหม้อข้าวของตนเองนะครับเขาไม่เข้าใจถึงในหลักการหัวใจในการให้บริการ ครับผม
โอ้ในรถสวยเนาะนี่อะไรอ่ะ
ครับ อ๋อนี่เป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นพระธรรมในคำกรหรือเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะครับถ้ามีความทุกข์ใจร้อนใจอะไรมาอย่างนี้บางทีผมก็ว่าให้ฟังลองฟังดูนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ มารไม่มีบารมียิ่งไม่แก่จะมีแต่ถอยโทษหมดความหมายไม่มีพลังสร้างวิบากได้มากมายหรือสอบไล่ให้เราเข้าใจตัวมารยิ่งมีบารมียิ่งแก่กล้ายิ่งรุดหน้าสามารถในธรรมทั่วสร้างวิบากได้มากมายไม่เนียนัวให้ดอกบัวเบ่งบานสถานสะเทือนแล้วประหัตประหารมารร้ายให้ตายเตียนได้แนบเนียนไม่มีอะไรเหมือนเมื่อมารมีก็เหมือนมารมาตักเตือนให้พบเงื่อนงำกล้าฆ่ามารเอง ครับ <laughs> ของท่านพุทธทาสนะครับผม
นี่แต่งเองหมดเลยเหรอ อ๋อเออรู้สึกดีนะคะที่มีแท็กซี่อย่างนี้ก็ดีค่ะรู้สึกดีโอ้อยากให้มีค่ะ ผู้โดยสารนั่งแล้วก็จะรู้สึกปลอดภัยสบายใจ
ไปซีคอนนะคะ
ครับผมไปครับไปทุกที่ครับผมครับ ซีคอนนี้เดี๋ยวใช้เส้น อ่อนนุชแล้วศรีนครินทร์เลยนะครับผม
ศรีนครินทร์ค่ะ
ครับครับผมครับครับผม
ค่ะ มีไอเดียแต่งรถดีนะ
ครับผมเนื่องจากว่าเวลาลูกค้าขึ้นมาบางถนนบางเส้นของกรุงเทพเรานี่การจราจรนี่ติดขัดมากๆเขาก็ได้
อ่ะ
เขาเรียกว่าได้อ่านบทกลอนบทอะไรไปครับบางคนถ้าเขาไม่ได้อ่านบทกลอนหรือว่าสายตาไม่ค่อยดีผมก็จะว่าให้ฟังสดๆได้เลยครับผม
ก็ได้อ่าน อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าที่เขาบอกว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง
อ่
ครับเหมือน
ดีนะเนี่ยเห็นด้วยเลย
ครับเหมือน ครับผมเหมือนบทหนึ่งนะครับที่บทแรกเลยนะครับที่ผมสนใจมากซึ่งทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนเช่นกันนะครับบทที่ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะครับผมเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สาเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง
นั่งแท็กซี่คันนี้แล้วดีมาก ได้เหมือนกับศึกษาธรรมะไปในตัว แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะมากเยอะเลย
ครับตอนนี้ กำลังเดินทาง จะไปที่ซอยอุรุพงษ์ซอย15ครับมีสมาชิกเราก็จะทำเกี่ยวกับพวก น้ำเต้าหู้น้ำอะไรเพื่อที่จะไปให้แก่ผู้ที่มาบริจาคเลือดที่สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ทานกันก็คงจะเป็นสมาชิกท่านผู้ฟัง รับฟังสจล.หรือสถานีจราจรเพื่อสังคม ก็ใครเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนคลับของสจล.หรือว่าแม่ยกนี่แหละมั้ง
แหมไม่เบาเลยนะคะ มีแฟนคลับกับเขาด้วย แต่วันนี้พี่สุวรรณฉัตรของเราก็มีภารกิจงานบุญที่ทำร่วมกับชมรมแท็กซี่ไทยหัวใจอินเตอร์ ซึ่งรวมตัวกันมาบริจาคโลหิตเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าอะไรที่ทำเพื่อสังคมได้ ก็ไม่เคยละเลยในการแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นด้วยค่ะ
คุณสุวรรณฉัตรนี่ชอบพูดถึงพระพุทธทาสเพราะว่าพระพุทธทาสเนี่ย เป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะนะคะ ใจเราชอบอยู่แล้วเงี้ยค่ะ พอคุณสุวรรณฉัตรพูดมันก็โดนใจทำให้เราอยากรู้จักมากเลยเงี้ยค่ะ
คนที่จะหาคนที่คิดอย่างเขาได้ว่า มีแต่ให้นะช่วยสังคมนะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะเนี่ยมันหายากนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอย่างคนอย่างน้องสุวรรณฉัตรเยอะๆสังคมมันก็น่าจะดีแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการด้วยโดยเฉพาะสุภาพสตรีอะค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะกับแท็กซี่คันนี้ที่ในรถเต็มไปด้วยธรรมะคำสอนข้อคิดดีๆ เรียกว่าเป็นแท็กซี่รถพระธรรมคันแรกของไทยและคันเดียวของโลกก็ว่าได้ค่ะ แถมพี่สุวรรณฉัตรเจ้าของรถก็ใจดีมีน้ำใจครบสูตรขนาดนี้ ใครเห็นที่ไหนก็อย่าลืมเรียกใช้บริการนะคะ
ผมก็ขอเชิญทุกคนนะครับที่เห็นรถผมนี่ก็เป็นแท็กซี่ Made in Thailand ยินดีให้บริการแก่ผู้โดยสารไม่ว่า ทุกๆชนชั้นฮะไม่เลือกขอให้เรียกไปหมดทุกที่ครับ